การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว โรงเรียนบ้านบางจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สมุทรปราการเขตหนึ่ง ข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนบ้านบางจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ แปด ถนนสุขสวัสดิ์ ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ข้อมูลนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบางจาก มีนักเรียนทั้งหมด สามร้อยห้า คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัย ห้าสิบห้า คน ระดับประถมศึกษา สองร้อยห้าสิบ คน ข้อมูลบุคลากร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสาม คน แบ่งเป็นข้าราชการครู สิบเจ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม สาม คน พี่เลี้ยงเด็กอนุบาล หนึ่ง คน และครูธุรการ หนึ่ง คน โดยมีนายตรีสัตตสังวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก และนางสาววิไลลักษณ์ ผู้กรุด รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางจาก ผลการดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สาม ดาว ของโรงเรียนบ้านบางจาก ขอนำเสนอแบ่งออกเป็นสี่ด้าน ตามเกณฑ์การประเมินดังนี้ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน ด้านที่สอง ผู้บริหาร ด้านที่สาม ครู และด้านที่สี่ นักเรียน ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่นสวยงาม โรงเรียนมีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ มีการประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม แล้วนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา มีกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐโรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ แผ่นพับ และวารสาร มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน อีกทั้งได้มีส่วนร่วมกับหน่วยงานภายนอกและองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ การได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลด้านคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้มีการขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อีกทั้งยังได้กำกับนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีรูปแบบนวัตกรรมในการบริหารงานด้านคุณธรรม รวมทั้งได้มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน และมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความพึงพอใจด้านโปร่งใส เป็นธรรม จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่น บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีผลการปฏิบัติงาน และมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติอยู่อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านบางจากทุกคน มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม รวมทั้งมีการสร้างสื่อการเรียนการสอน และมีการประเมินผลด้านคุณธรรม นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้โดยผ่านการทำโครงงานที่ปลูกฝังคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการวัดและประเมินผล และนำผลการวัดประเมินผลมาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้โดยผ่านการทำโครงงานที่ปลูกฝังคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการวัดและประเมินผล และนำผลการวัดประเมินผลมาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียน ครูมีรูปแบบ เทคนิค วิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้คุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีคู่มือ สื่อ ในการถ่ายทอดความรู้ที่หลากหลาย ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน และกับครูโรงเรียนอื่นๆ อีกทั้งยังมีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา พร้อมทั้งการเผยแพร่ผลงาน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายใน หรือภายนอก ระดับสถานศึกษา และระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ นักเรียนสามารถนำเสนอ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสาร แผ่นพับ โดยการเผยแพร่สู่สังคมออนไลน์ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และนักเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน นักเรียนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนจัดตั้งกลุ่ม ชุมนุม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ โรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านบางจากมีความมุ่งมั่นที่จะนำพานักเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อที่จะเป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ